นะครับสวัสดีคุณโอมนะครับสวัสดีสมาชิกอินดีทุกคนนะครับถ้าตอนเนี้ยทำอะไรที่ดีทำช่วยเหลือใครได้ช่วยนั่นหมายความว่าเรามี LPF ที่ดีอยู่แล้วเนี่ย LPF กลับมาใหม่แต่กลับมาทำไมแล้วมีเหตุผลอะไรเพราะว่าตอนเนี้ย สิ่งที่มันเป็นวิกฤตเนี่ยมันก็เป็นโอกาสของเรา โอกาสก็คือว่าอินดีมเติบโต อินดีมสามารถที่จะส่งมอบ โอกาสสามารถที่จะส่งมอบอาชีพทางรอดให้ใครหลายๆคนเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผมมีการได้คุยแผนของการนำอินดีมเนี่ยเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ตามที่เราคุยตามสัญญาเอาไว้ให้กับพี่น้องอินดีมนะครับปีนี้คือปีสองพันยี่สิบเอ็ดครับเรามีเวลาคือสองหนึ่ง สองสอง สองสามและตามแผนที่ผมคุยกับผู้ที่เตรียมเรื่องนี้ให้กับเรานะครับคิดว่าอินดีมจะเข้าตลาดในปีสองพันยี่สิบสี่นะครับสถานการณ์ตอนนี้ก็คือว่าในวิกฤตที่ปรับทุกอย่างจะมีโอกาส แต่โอกาสของเราเนี่ยเรามีเวลา ยี่สิบเก้า เดือนต่อจากนี้เราจะเตรียมตัวเข้าตลาดหลักทรัพย์และหมายความว่าจะเข้าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมันต้องทำอะไร มันต้องนำสิ่งที่ดีอยู่แล้วของเราก็คือ LPF เนี่ยมาทำให้มันเป็นประโยชน์ต่อคนมากที่สุดนั่นหมายความว่านับง่ายๆนะครับจากวันนี้ไปนะฮะทุกคนกดขึ้นเลขให้ดีนะครับกดขึ้นเลขให้ดีเลยนะครับปีสองหนึ่ง สองสอง สองสามเนี่ย ถ้าเรามีทั้งหมด สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อย LPF เนี่ย นั่นหมายความว่าเราจะมียอดขายทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ล้าน เพียงพอที่จะเข้าตลาดหลักทรัพย์และทำให้ทุกคนเนี่ยได้สิทธิประโยชน์ร่วมกันอย่างมากมายอันที่หนึ่งนะฮะ ผมต้องถามว่าหลายๆคนอาจจะบอกว่าแล้วมันดี ต่อสมาชิกอินดีมยังไงณตอนนี้นะฮะผมก็มีโอกาสได้คุยกับคุณโอมแล้วคุณโอมก็มีโอกาสได้คุยผู้นำหลายๆคนผมมีโอกาสได้คุยหลายๆคนด้วยเช่นกันนั่นหมายความว่าสถานการณ์ตอนเนี้ยนั่นหมายความว่าการนำ LPF เนี่ยออกไปแล้วนำไปนำเสนอต่อคนที่คิดว่าอยากจะมีอาชีพอยากจะมีธุรกิจเนี่ยนั่นหมายความว่ามันดีกว่า ดีกว่าตรงไหนดีกว่าอันที่หนึ่งเราให้หุ้นแล้วมีส่วนที่จะเป็นร่วมหุ้นกับพวกเราได้อันที่สองเนี่ยเวลาที่เรามีเนี่ย เราสามารถที่จะ ปิดใช้คำว่า ทำงานใหญ่ ง่ายกว่างานเล็ก นั่นหมายความว่าตอนนี้ ผมใช้คำว่าเป็น roadmap to IPO นะครับของเดิมเนี่ยอาจจะพูดว่าเรากำลังจะเราตั้งเป้าจะเข้าตลาดแต่ตอนนี้เราใช้คำว่าเรากำลังเดินทางเข้าสู่ตลาดนับถอยหลังสู่ IPO ตลาดหลักทรัพย์นะครับอีกยี่สิบเก้าเดือนนั่นหมายความว่าเราต้องการทั้งหมดเป็น LPF นะฮะ สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อย LPF นะฮะปีนี้ต้องการ สี่พัน ปีหน้าต้องการ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย ปีสองสามต้องการ สองหมื่น ห้าพัน แต่ถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ครับแล้วมันดีต่อพวกเรายังไงอันที่หนึ่งนะฮะนั่นหมายความว่า LPF เนี่ยสามารถทำให้ทุกคนเป็นส่วนหนึ่งกับอินดีมได้อินดีมเป็นบริษัทที่มั่นคงและมีระบบตรวจสอบที่พร้อมจะเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์อันที่หนึ่งนะครับ อันที่สองเนี่ยด้วยระบบที่พี่โจ้กำลังทำผมเชื่อว่าตลอดเวลาที่พูดมาหลายคนก็มีคำถามว่าแล้ว การที่ให้มาเป็นส่วนส่วนร่วมกับอินดีมเป็นหุ้นจะเป็นยังไงตอนนี้เรากำลังทำทำหน้าตาที่สามารถเข้าไปเช็คว่าแต่ละคนมีหุ้นเท่าไหร่ได้ อันที่สามนะครับผมว่าอันเนี้ยคงเป็นสิ่งที่อยู่ในใจของพวกเรานะฮะ ในการทำธุรกิจบริษัทที่เราอยู่เนี่ยจะมั่นคงขนาดไหน จะเป็นที่พึ่งให้กับพวกเราจะสามารถดูแลพวกเราได้เพียงใด การที่บริษัทบริษัทหนึ่งสามารถจดทะเบียนตลาดหลักทรัพย์ได้เนี่ย มันจะบอกได้ว่าพวกเราจะมั่นคง เราจะไม่ปิดตัวไปง่ายๆเราจะคงอยู่เคียงข้างพวกเราเคียงข้าง เอส เอ็ม อี เคียงข้างโอท็อปตลอดไปนั่นหมายความว่ามันจะเป็นระบบ standard ซึ่งสู่ global standard นั่นหมายความว่าเป็น standard มาตรฐานระดับโลกนะฮะนั่นหมายความว่าการที่บริษัทบริษัทหนึ่งเนี่ยในประเทศที่มีสามล้านบริษัทเนี่ย เอส เอ็ม อี จดทะเบียน เจ็ดแสน บริษัทแต่มีไม่ถึงพันบริษัทที่สามารถจดทะเบียนตลาดหลักทรัพย์ได้เราจะเป็นหนึ่งในนั้นนั่นหมายความว่าเราจะเป็นบริษัทที่มั่นคงแล้วมั่นคงมันดียังไงมั่นคงก็คือว่าทำให้บริษัทอินดีของเราน่าเชื่อถือ พวกเราสามารถไปหาสมาชิกได้อย่างง่ายขึ้นทั้งในระดับประเทศและระดับนานาชาตินะครับถ้าระดับประเทศเนี่ยเราพูดกันตอนนี้เราเชื่อว่าพูดไปที่ไหนทุกคนน่าจะรู้จักอินดีแต่ถ้าไประดับต่างประเทศตอนนี้ที่ทีมงานเราหลายๆคนนะฮะไปที่กัมพูชาไปที่ลาวไปที่ในยุโรปนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเขาเช็คมาว่าบริษัทของเราเนี่ยจดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์หรือ IPO เป็น หนึ่งพัน บริษัทในท่ามกลางหลายแสนหลายล้านบริษัทเราจะเป็นบริษัทที่น่าเชื่อถือมากๆนะครับสายงานต่างประเทศก็ทำได้นั่นหมายความว่าพอบริษัทของเราน่าเชื่อถือมั่นคงสามารถระดมทุนเราก็สามารถที่จะมีตลาดที่ดีมีการตลาดที่ดีได้และสำคัญที่สุดก็คือว่า LPF เนี่ยยังเป็นเหมือนที่เราสัญญานะครับเราสัญญาว่าผมจะให้หุ้นทุกๆคนอินดีจะให้หุ้นทุกๆคนเพื่ออะไรเพื่อที่จะเป็นส่วนหนึ่งนะที่เราสามารถพูดได้เต็มปากว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของกันและกันเราจับมือกันมั่นยิ่งขึ้นนั่นหมายความว่าผมก็เชื่อว่าทุกคนเวลาออกไปทำงานเนี่ยถ้าเรามีของที่ดีอยู่เราก็ควรจะนำของที่ดีนั้นไปเป็นโอกาสให้กับคนอื่นนะครับนี่คือสิ่งที่ผม อยากจะสื่อสารในวันนี้นะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณที่ทำให้เรามีวันนี้ฮะ ยี่สิบเก้า เดือนต่อจากนี้ Roadmap สู่ IPO มันไม่ชัดเท่านี้แล้วตอนนี้ผมคุยกับเจ้าหน้าที่ทุกๆคนปีสองหนึ่ง สองสอง สองสาม สองสี่จะเป็นปีที่พวกเราจับมือกันไปเคาะระฆังกัน และมันไม่ได้เคาะระฆังในฐานะที่เป็นสมาชิกหรือคนร่วมงานกันแต่เราจะไปเคาะในฐานะเราเป็นหุ้นส่วนกันและกันนะฮะอันนี้คือสิ่งที่พวกเราตั้งใจอยากจะทำจริงๆครับก็ฝากประมาณนี้ครับพี่โอมครับ
ราคา LPF ตอนนี้ที่ สามหมื่นเก้า พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ก็จะได้สินค้าไปตามนั้นนะฮะแล้วก็จะได้ผลประโยชน์ก็คือมีแต้มทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย point แล้วก็ได้รับหุ้น สองร้อย หุ้นพี่ก้องมีอะไรที่อยากจะฝากคนที่อาจจะกำลังเล็งเล็งอินดีมอยู่ แล้วก็กำลังจะเข้ามาร่วมงานกับเราครับผม
ขอบคุณอีกครั้งนะฮะที่จะทำให้ ยี่สิบเก้า เดือนต่อจากนี้ไปของเราเป็น ยี่สิบเก้า เดือนที่จะมีความหมายมากๆสิ่งหนึ่งที่ต้อง บอกทุกคนจริงว่าเหตุผลที่เราจะนำอินดีมเข้าสู่ IPO หรือตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเหตุผลเดียวก็คือว่ามันทำให้เรามั่นคงขึ้น ทุกคนภูมิใจขึ้นทุกคนมีโอกาสในชีวิตและธุรกิจมากยิ่งขึ้นอันนี้คือสิ่งสำคัญที่เราจะทำด้วยกันก็อยากจะฝากทุกคนเอาไว้ว่านี่คือความท้าทายของพวกเราแต่ผมเชื่อว่าพลังของทีมทุกๆคนเนี่ยสามารถทำได้อย่างแน่นอนญาติบอกทุกคนว่าในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยยอดของเราเติบโตขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในสถานการณ์เช่นนี้นั่นหมายความว่าโอกาสยังรอพวกเราอยู่ทุกคนแล้วก็ฝากไว้ใน ยี่สิบเก้า เดือนต่อจากนี้และในทุกๆเดือนผมจะมาอัปเดตให้ฟังนะครับว่าเราทำสำเร็จกันมากน้อยเพียงใดนะครับก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะฮะแล้วก็ต้องขอบคุณอีกครั้งฮะที่ทำให้อินดีมเติบโตในทุกวันในทุกๆเดือนนะแล้วเราจะเติบโตด้วยกันตลอดไปแล้วเราจะไม่เพียงแค่เพื่อนร่วมงานแต่เราจะเป็นหุ้นส่วนทั้งธุรกิจแล้วก็ชีวิตซึ่งกันและกันนะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆครับ